สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมนะขณะนี้เราอยู่ที่บ้านกระชายนะท่านผู้ชมเราอยู่กับ พระราหูนะท่านผู้ชมนะวันนี้เรามาขอโชคขอลาภกับพระราหูนะท่านผู้ชม แอดมินจุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลข กับธูปที่แอดมินจุดธูปไว้เนาะวันนี้ก็มาขอโชคขอลาภ กับพระราหูนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูด้วยกันเนาะว่าวันนี้ พระราหูจะให้โชคให้ลาภอะไรกับเรานะท่านผู้ชม หากใครที่เดินผ่านไปผ่านมาเนาะท่านผู้ชมอย่าลืมเนาะ มากราบมาไหว้เนาะพระราหูมาขอโชคขอลาภ หรือมาขอโชคขอลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม ด้านโน้นจะเป็นแม่ตะเคียนปทุมทองนะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งเราไปขอแม่ปทุมทองไว้แล้วนะท่านผู้ชมทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเนาะ แต่ในคลิปคลิปนี้เราก็มาขอให้กับทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเราอยู่กับพระราหูนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้พระราหูจะให้ตัวเลขตัวอะไรกับเรานะท่านผู้ชม ความสวยงามความอลังการยังรอคุณอยู่ที่นี่รอให้คุณพิสูจน์นะท่านผู้ชม วันนี้เรามาขอตัวเลขกับพ่อพระราหูนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนที่เราจะมาดูตัวเลขทั้งหมดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินก็จะพาท่านผู้ชมเดินเล่นก่อนนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูธูป ที่เราจุดไว้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปเดินเล่นกันก่อนนะท่านผู้ชม วันนี้ลมแรงนะท่านผู้ชมลมแรงมากนะอากาศเย็นมากๆนะท่านผู้ชมเนาะ อากาศเย็นมากจริงๆหนาวด้วยนะท่านผู้ชมก็ดูแลตัวเองให้ดีนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับที่วัดกระชายนะท่านผู้ชมก็อากาศเย็นมากเนาะเย็นหนาวๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเดิน ดูสิ่งต่างๆกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูตัวเลข กับพ่อพระราหูนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปดู สถานที่รอบๆกันก่อนนะท่านผู้ชมว่า มีสิ่งไหนบ้างนะท่านผู้ชมภายในวัดแห่งนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามยังมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้ทุกท่านเนาะมาขอพรขอโชคขอลาภกับที่นี่ได้นะท่านผู้ชม ที่วัดบ้านกระชายนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ เช้านี้หลวงตาไม่อยู่นะท่านผู้ชมแอดมินเอาของมาถวายก็ไม่เห็นท่านเนาะ อาจจะออกไปธุระข้างนอกนะท่านผู้ชม นี่คือความสวยงามภายในวัดที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับที่วัดแห่งนี้ก็ สร้างสิ่งสวยงามหลากหลายอย่างนะท่านผู้ชม สวยไหมท่านผู้ชม เราเก็บบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมยามเช้านะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะท่านผู้ชม สีฟ้าฟ้าของท้องฟ้าสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะยามเช้าแบบนี้เนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขกับแอดมินเทพนศกรนะท่านผู้ชม ความสวยงามความอลังการยังมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชม ที่วัด บ้านกระชายนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามนะท่านผู้ชม รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะท่านผู้ชมเนาะรอทุกท่าน มากราบมาไหว้ที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ก็มีคนมาวัดนะท่านผู้ชมแต่หลวงตาท่านไม่อยู่หรอกนะ ไม่ทราบว่าเข้ามาทำอะไรกันที่วัดแห่งนี้นะท่านผู้ชมปกติแล้วจะไม่ค่อยมีคน มาทำอะไรแถววัดนะท่านผู้ชมเนาะ มีรถเข้ามาด้วยนะท่านผู้ชม แต่วันนี้หลวงตาไม่อยู่นะท่านผู้ชมไม่ทราบว่า เข้ามาทำอะไรกันที่วัดนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมที่แอดมินขอไว้นะท่านผู้ชม ทางช่องคนส่องเลขนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนใครอยากดูการขอหวยแม่ตะเคียนทองที่วัด บ้านกระชายน้องงวดที่แล้วท่านให้ถูกนะท่านผู้ชมก็ติดตามเข้าไปดูทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะเพราะเรามาตามต่อ ให้แล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเลข ที่ บ้านกระชายนะท่านผู้ชมที่งวดที่แล้วท่านให้แปดสองเต็มเต็มนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวงวดนี้เรามาขอตัวเลข เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าพระราหูจะให้ตัวเลขตัวไหนเนาะรอสักครู่นะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าธูปหักเนาะ ด้านบนเป็นเลขสองนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขออกมาครบแล้วนะท่านผู้ชมสองหกแปดนะท่านผู้ชมเนาะ สองหกหกสองหกแปดแปดหกสองแปดแปดสองนะท่านผู้ชม สองหกแปดนะท่านผู้ชมเนาะ สองหกหกสองหกแปดแปดหกสองแปดแปดสองนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ ธูปเสียงทายและธูปเสียงทายเราหักไปด้านบนนะท่านผู้ชมด้านบนเป็นเลขสองนะท่านผู้ชมเนาะ สองหกแปดนะท่านผู้ชมสองหกหกสองหกแปดแปดหก สองแปดแปดสองนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาขอหวยกับ พ่อราหูนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขสวยๆนะครับจากช่อง คนส่องเลขออกมาครบแล้วทั้งสามตัวนะท่านผู้ชมเนาะ สองหกแปดนะท่านผู้ชมเนาะ สองหกหกสองหกแปดแปดหกสองแปดแปดสองนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่เข้ามาดูในคลิปคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะท่านผู้ชมเนาะ เราอยู่กับพ่อราหูที่วัดบ้านกระชายนะท่านผู้ชมวันนี้มาขอ โชคขอลาภจากท่านนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขเราขึ้นไว้บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีประสบแต่โชคดีสวัสดีครับ